ส่องแนวโน้ม 20 แฟรนไชส์ไทยมาแรงปี 2561 กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube thaifranchisecenter ค่ะ ด้วยภาพรวมของตลาดแฟรนไชส์ในปี 2560 หากได้เทียบกับปี 2559 ถือว่ามีการเติบโตได้มากขึ้นกว่า 15% โดยมูลค่าทางเศรษฐกิจในตลาดแฟรนไชส์ปี 2560 นี้ โดยประมาณ 250,000 ล้านบาท แต่เมื่อพิจารณาโดยละเอียดแล้ว จะพบว่าแฟรนไชส์ในกลุ่มอาหาร เครื่องดื่ม สถาบันการศึกษา และธุรกิจบริการ นั้นยังเป็นสุดยอดการลงทุนที่คนให้ความสนใจ ตัวเลขของแฟรนไชส์ในเมืองไทยที่ตอนนี้มีมากกว่า 400 แบรนด์ เป็นสินค้าใน 3 หมวดหมู่ที่ว่ามานี้ค่ะ รวมกันแล้วเกินกว่าครึ่ง thaifranchisecenter จึงอยากจะขอมาสรุปให้เห็นภาพชัดเจนกันอีกครั้ง ว่าในปี 2560 นี้ มีแฟรนไชส์ไหนที่มาแรงและคนให้ความสนใจในการลงทุนกันมากที่สุด 1. เซเว่น-อีเลฟเว่น ปัจจุบัน เซเว่น-อีเลฟเว่น มีสาขาในประเทศไทยกว่า 17,000 แห่ง และมีสาขารวมทั่วโลกกว่า 62,935 แห่ง ประมาณการว่ามีลูกค้าเข้าออกเซเว่น-อีเลฟเว่นนั้นกว่า 61 ล้านคนต่อวัน จึงไม่น่าแปลกใจที่คนจะสนใจแฟรนไชส์นี้ ที่ผ่านมามีคนเข้าชมข้อมูลของเซเว่น-อีเลฟเว่นผ่านทาง thaifranchisecenter มากกว่า 2,017,573 และมีผู้ขอข้อมูลการลงทุนกว่า 10,409 คน โดยแพ็กเกจการลงทุนของ เซเว่น-อีเลฟเว่น นั้นจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,500,000 บาท 2. ร้านปังสด ขนมปัง นมสด จุดเด่นน่าสนใจของแฟรนไชส์ร้านปังสด คือการทำธุรกิจที่ง่ายและเป็นสินค้าที่ลูกค้ามีความต้องการอย่างต่อเนื่อง ให้ผลตอบแทนการลงทุนมากกว่า 40% ของยอดขาย ที่ผ่านมามีผู้ขอข้อมูลการลงทุนในแฟรนไชส์นี้กว่า 4,131 คน ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นแฟรนไชส์นี้ด้วยงบประมาณค่าแฟรนไชส์เบื้องต้นเพียง 25,000 บาท 3. เอ็มมิลค์นมสดแท้ 100% ด้วยรูปแบบการลงทุนที่ช่วยเสริมรายได้จากงานประจำ ซึ่งบางแฟรนไชส์ผู้ลงทุนบอกว่ามีรายได้สูงกว่างานประจำด้วยซ้ำ ทำให้แฟรนไชส์เอ็มมิลค์ขึ้นแท่นแฟรนไชส์มาแรงในปี 2018 ด้วยยอดผู้เข้าชมข้อมูลธุรกิจมากกว่า 1,447,793 ครั้ง และมีผู้สนใจขอข้อมูลการลงทุนกว่า 2,829 คน ซึ่งการลงทุนนั้นมีค่าแฟรนไชส์เพียง 15,000 บาทเท่านั้น 4. Coffee Today แฟรนไชส์แบรนด์ดังอย่าง Coffee Today ที่มีค่าแฟรนไชส์ 30,000 บาท ก็เริ่มต้นการลงทุนในธุรกิจร้านกาแฟได้ทันที เป็นอีกหนึ่งแบรนด์สำคัญในปี 2018 ที่มีคนให้ความสนใจในการลงทุนเป็นจำนวนมาก จากยอดการขอข้อมูลในธุรกิจนี้กว่า 2,017 คน ซึ่งการเติบโตของแฟรนไชส์นั้นน่าพึงพอใจ และมีการพัฒนาสินค้ารวมถึงการตลาดใหม่ๆ เอาไว้สร้างสีสันได้ตลอดเวลา 5. ร้านน้องฟ้าเซอร์วิส ร้านสารพัดบริการเป็นอีกรูปแบบการลงทุนที่มาแรงในปี 2018 แฟรนไชส์ร้านน้องฟ้าเซอร์วิสที่ตอบโจทย์ผู้สนใจด้วยค่าแฟรนไชส์เพียง 9,999 บาท กับรูปแบบสารพัดบริการครบวงจร ทำให้มีคนสนใจลงทุนในธุรกิจนี้มากกว่า 1,826 คน 6. ชาลีสเต็กสำนักงานใหญ่ อาหารประเภทกินง่าย จ่ายไม่แพง ยังเป็นเทรนด์การตลาดที่มีความน่าสนใจ และด้วยเงินลงทุนค่าแฟรนไชส์เพียงแค่ 19,000 บาท ของชาลีสเต็ก จึงทำให้คนสนใจอยากทำธุรกิจนี้ และมีคนขอข้อมูลการลงทุนไม่น้อยกว่า 1,734 คน สาขาของแฟรนไชส์จึงได้เพิ่มอย่างรวดเร็วในปีที่ผ่านมา 7. กาแฟเขาทะลุชุมพรเป็นแบรนด์กาแฟที่สร้างชื่อจากเมล็ดกาแฟที่ผลิตในเมืองไทย และมีการสนับสนุนส่งเสริมจนเกิดเป็นแฟรนไชส์ยอดนิยม ที่มีคนให้ความสนใจในการขอข้อมูลการลงทุนมากกว่า 1,560 คน กับค่าแฟรนไชส์เบื้องต้น 119,000 บาท กับการสร้างธุรกิจร้านกาแฟ 8. อินทนิน อีกหนึ่งแฟรนไชส์มาแรงที่มีคนขอข้อมูลจำนวนมากอย่างอินทนิน ธุรกิจกาแฟที่เปิดดำเนินการมากว่า 11 ปี มีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลาย ค่าแฟรนไชส์ 200,000 บาท และในปีนี้มีสัดส่วนการเติบโตของสาขาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก 9. Fresh Mart ธุรกิจร้านสะดวกซื้อที่เราเป็นเจ้าของได้ด้วยค่าแฟรนไชส์เพียง 790,000 บาท กับจุดเด่นแฟรนไชส์ที่มีการพัฒนาระบบการขายให้ทันยุคสมัย จึงมีคนให้ความสนใจขอข้อมูลการลงทุนในธุรกิจนี้กว่า 1,404 คน และน่าจะเป็นการลงทุนที่เติบโตแข็งแรงได้ดีอย่างต่อเนื่องอีกด้วย 10. ไก่ทอดสมุนไพรเชียงคำ เสน่ห์ของธุรกิจนี้คือการเรียนสูตรการทอดไก่ที่เสียค่าแฟรนไชส์แค่ 2,900 บาท แต่สามารถเอาไปต่อยอดทำธุรกิจสร้างอาชีพที่มีกำไรได้ดี จึงมีคนให้ความสนใจในการลงทุนมากกว่า 1,406 คน และคาดว่าความต้องการของผู้ลงทุนนั้นจะมีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ 11. ครุมอง สถาบันการศึกษาก็เป็นอีกแฟรนไชส์มาแรงที่คนนิยมลงทุนในปีนี้ โดยแบรนด์ใหญ่อย่างคุมองที่เน้นสอนวิชาสำคัญทั้งคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ด้วยค่าแฟรนไชส์เริ่มต้นที่ 150,000 บาท จึงได้รับความนิยมจากผู้ลงทุนและผู้ที่อยากมีธุรกิจการศึกษาเป็นของตัวเอง จึงมีคนขอข้อมูลการลงทุนในธุรกิจนี้กว่า 1,362 คน 12. สเต็กโชกุน ชูจุดเด่นที่เมนูสเต็กราคาจานละ 40 บาท จึงเป็นแฟรนไชส์ที่มีลูกค้าสนใจใช้บริการมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีทำเลดี ยิ่งขายง่าย คนสนใจธุรกิจนี้จึงมีคนขอข้อมูลลงทุนกว่า 1,265 คน และแน่นอนว่าด้วยคนสนใจจำนวนนี้ย่อมนำมาซึ่งการเพิ่มสาขาได้มากขึ้น 13. สเต็กลุงใหญ่ สำหรับสเต็กลุงใหญ่เป็นแฟรนไชส์สเต็กสูตรพริกไทยดำ มีสัญลักษณ์ที่คนจำได้คือ ร่มสีส้มสลับขาว ด้วยรสชาติที่อร่อยจนคนติดใจ หลายคนจึงอยากมีธุรกิจนี้บ้าง ที่ผ่านมาจึงมีคนสนใจในการขอข้อมูลลงทุนกว่า 1,015 ราย ธุรกิจนี้มีกำไรขั้นต้นไม่น้อยกว่า 40-50% 14. เกาเหลาเนื้อธัญรส มาถึงแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวกันบ้าง เกาเหลาเนื้อธัญรสถือเป็นอีกแบรนด์ดังที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี หลายคนติดใจในเมนูที่หลากหลาย และด้วยประสบการณ์ในธุรกิจกว่า 31 ปี จึงเป็นแบรนด์ที่ลงทุนแล้วต่อยอดได้ง่าย มีฐานลูกค้าจำนวนมาก และยิ่งมีการสอนและอบรมในทุกเมนูด้วย ค่าแฟรนไชส์ที่เริ่มต้น 20,000 บาท จึงมีคนสนใจขอข้อมูลการลงทุนกว่า 998 คน 15. N&B เป็นอีกแฟรนไชส์มาแรงที่มีการเติบโตทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยสินค้าที่กินง่าย รสชาติดี และมีการปรับรูปลักษณ์ให้ทันยุคทันสมัย N&B จึงมีคนให้ความสนใจในการลงทุนในปีที่ผ่านมาจำนวนมาก ซึ่งอัตราการเติบโตการขอข้อมูลโดยเฉลี่ยก็ดีขึ้นทุกปี คนสนใจลงทุนในธุรกิจนี้ ค่าแฟรนไชส์เบื้องต้นเพียง 450,000 บาท 16. Quick Service เป็นอีกแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการที่เราทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ด้วยบริการที่ครบวงจรจบในร้านเดียว ค่าแฟรนไชส์เบื้องต้น 200,000 บาท มีผู้สนใจขอข้อมูลลงทุนมากกว่า 892 คน จากการเข้าชมกว่า 475,620 ครั้ง โดยผ่านเว็บไซต์ thaifranchisecenter 17. Coffee World แฟรนไชส์ร้านกาแฟชื่อดังที่ไม่ได้มีสาขาเฉพาะในเมืองไทย แต่มีการเติบโตในต่างประเทศอีกกว่า 30 แห่ง กาแฟ Coffee World ได้ชื่อว่าเป็นร้านกาแฟระดับพรีเมียม ที่มีเอกลักษณ์ในตัวเอง และคนก็สนใจลงทุนในธุรกิจนี้ไม่น้อย การขอข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ thaifranchisecenter นั้น มีมากกว่า 899 ราย จากผู้เข้าชมแฟรนไชส์นี้กว่า 160,407 ครั้ง 18. เชสเตอร์ นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่หลายคนตั้งใจว่าอยากลงทุนกับเทรนด์อาหารฟาสต์ฟู้ด โดยเฉพาะกับแบรนด์ที่เกิดมาเพื่อคนไทย กับเมนูที่เข้าใจความต้องการของคนไทย เชสเตอร์จึงเป็นอีกทางเลือกของการลงทุนที่มาแรง ที่มีคนให้ความสนใจและขอข้อมูลการลงทุนกว่า 730 คน การลงทุนในธุรกิจนี้มีค่าแฟรนไชส์เบื้องต้น 700,000 บาท 19. PWT Express PWT Express เป็นแฟรนไชส์ที่ตอบโจทย์เรื่องการจองตั๋วโดยสาร ที่พัก แพ็กเกจท่องเที่ยว และทุกอย่างที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบครบวงจร เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่เหมาะสมกับคนยุคใหม่ มีคนสนใจขอข้อมูลกว่า 692 คน ผ่านการเข้าชมที่มากกว่า 88,930 ครั้ง คาดว่าในปี 2561 แฟรนไชส์นี้ก็จะยิ่งตอบโจทย์การลงทุนได้ดีเข้ากับสังคมยุคอะไรที่เติบโตไปอีกด้วย 20 อิโรอิโรสำหรับคนที่มองหาธุรกิจแบบง่ายๆ แต่เป็นสินค้าที่มีความต้องการ แฟรนไชส์อิโรอิโรคือคำตอบค่ะ เพราะสินค้าจากญี่ปุ่นของอิโรอิโรมีครบทุกความต้องการและไม่จำเป็นต้องเสียค่าแฟรนไชส์ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อ ใครที่มีหน้าร้านสามารถนำสินค้าไปวางขายเพิ่มความน่าสนใจ หรือใครที่อยากขายส่งเป็นตัวแทนจำหน่าย ก็ติดต่ออิโรอิโรได้เช่นกันค่ะ ทั้งนี้ยังมีอีกหลายแฟรนไชส์ที่มาแรงและได้รับความสนใจ ซึ่งคาดว่าในปี 2561 นี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่หลายคนเริ่มที่จะเดินหน้าในธุรกิจของตัวเองมากขึ้น และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือต้องการผู้ช่วยในการทำธุรกิจสามารถปรึกษาที่ thaifranchisecenter ได้ทุกเวลา สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลแฟรนไชส์มาแรงในปี 2560 เพิ่มเติม สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่ www.thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องราวของธุรกิจ SME และแฟรนไชส์ท่านสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center ได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวไอเดียการทำธุรกิจ ความคิดสร้างสรรค์ สตาร์ทอัพ ทั้งในและต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว กดเลยค่ะ